ครับก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมนะที่เข้ามารับชมกันนะครับเนาะ อี พี นี้ อี พี ใหม่นะครับเนาะของเข้ามาใหม่อีกหนึ่งชุดนะฮะชอบชิ้นไหนสนใจองค์ไหนนะครับเนาะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะพี่นะผ่านไลน์แอดนี้นะครับ แอท เก้าสามเจ็ด จี วาย ไอ ซี แอล นะครับหรือโทรสายด่วนครับผม ศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าสองแปด ห้าห้าสามห้า นะครับเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับก็มีเริ่มต้นกันที่สี่ร้อยบาทนะฮะมียาวไปจนถึงเป็นพันเลยนะครับเนาะก็ดูเอาละกันนะพี่นะดูเอานะครับเนาะว่าชอบชิ้นไหนยังไงครับนะแล้วก็อยากได้ภาพเพิ่มเติมภาพนิ่งๆนะฮะก็แอดไลน์เข้ามาคุยกันนะครับเนาะเดี๋ยวเริ่มชิ้นแรกกันเลยนะฮะวันนี้นะครับเนาะเริ่มชิ้นแรกกันเลยที่สี่ร้อยบาทนะครับเนาะสี่ร้อยบาทองค์แรกเลยนะฮะเป็นพระร่วงนะครับเนาะพระร่วงองค์นี้เป็นเนื้อชิ้นเงินนะครับชิ้นเงินนะฮะ อ่าหลังเป็นลายผ้านะฮะหลังเรียบนะครับพระร่วงหลังลายผ้านะครับเนาะเนี่ย ตามสภาพเลยนะพี่นะ ตามสภาพแบบนี้เลยนะครับผม อ่ะดูชอบจัดไปพี่สี่ร้อยบาทนะฮะเอาสี่ร้อยบาทอ่า บางๆกันไปเลยวันนี้นะครับเนาะนี่ฮะ อ่ะจัดไปนะครับชิ้นต่อไปนะครับเนาะเป็นรูปหล่อนะฮะเป็นรูปหล่อนะครับองค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะฮะนี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับ อ่ะแบบนี้แล้วกันนะฮะ อ่ะดูชอบจัดได้นะพี่นะเอาสี่ร้อยบาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับแม่นางกวักนะฮะนี่ครับองค์นี้นะฮะเก่ามากนะครับเนาะเป็นเนื้อตะกั่วนะฮะองค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับเนาะเก่ามากขึ้นสนิมแดงแล้วนะฮะนี่ฮะ เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ครับโอ้โห บ้านจริงๆฮะนี่ฮะ เห็นยักษ์ใหญ่ฮะเห็นยุงบินไปเกาะไหม ได้มาใหม่ๆเลยนะพี่นะได้มาบ้านๆแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะเพิ่งจะเทออกมาแล้วก็เอามาถ่ายให้ดูกันเลยนะครับเนาะอ่ะสี่ร้อยบาทนะฮะใครมีมุมมีทางนะครับเนาะใครชอบแบบนี้จัดไปพี่สี่ร้อยบาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับพระปิดตานะฮะองค์นี้เป็นเหรียญหล่อนะครับเนาะเป็นเหรียญหล่อพระปิดตานะครับเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย นะฮะ นี่ครับ รอยตะไบหลังรอยอะไรค่อนข้างสวยนะฮะนี่ฮะ เหรียญหล่อนะครับเนาะอ่ะจัดไปนะพี่นะสี่ร้อยบาทนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ พระปิดตาพิมพ์ปั้นนะฮะองค์นี้ปุกลุกเลยนะครับเนาะนี่ฮะกลมๆแบบนี้เลย นะเป็นเนื้อผงนะครับเนาะเป็นเนื้อผงคุกลักนะฮะนี่ฮะ อ่ะดูชอบจัดได้นะครับเนาะอันนี้ผมดูเป็นหลวงพ่อแก้วนะเนาะก็จัดไปแล้วกันนะพี่นะสี่ร้อยบาทนะครับเอาสี่ร้อยบาท อ่า ชิ้นต่อไปนะครับพระปิดตาอีกหนึ่งองค์ครับผมอันนี้ไม่ทราบที่นะไม่ทราบที่นะครับเนาะเนื้อเป็นเมกสิทธิ์นะครับเนาะ เนี่ย อ่าแบบนี้เลยนะครับ ดูชอบจัดได้นะพี่นะสี่ร้อยบาทนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ อันนี้เป็นเหรียญนะฮะเหรียญเจ้าสัวนะครับเนาะเหรียญเจ้าสัว ผมดูแล้วเนื้อในน่าจะเป็นตะกั่วนะฮะน่าจะเป็นตะกั่วลองพิมพ์หรือเปล่า นะครับ อ่ะมาพร้อมกรอบแบบเนี้ยเก่าๆเลยนะฮะเนาะใครดูชอบก็จัดได้นะพี่นะเอาสี่ร้อยบาทนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับนี่ฮะ พระสิบทัศนะครับเนาะพระสิบทัศนะฮะ อ่าหลวงพ่อเงินนะครับเนาะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะฮะปีหนึ่งสองนะครับนี่ฮะสวยๆเลย อ่าแบบนี้ฮะ ชิ้นต่อไปนะครับ พระอุปคุตนะฮะพระอุปคุต นะครับ ข้างหลังเป็นยันนะฮะ อ่ะแบบนี้ นี่ฮะ ดูชอบจัดได้นะครับเนาะดูชอบจัดได้เลยนะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะฮะอ่ะชิ้นต่อไปนะครับ เป็น หลวงพ่อปานนะฮะขี่ไก่นะขี่ไก่องค์นี้โหมันมากพี่นะฮะสภาพคือแบบ สวยเลยนะฮะมันหนึบเลยนะครับนี่ฮะแห้งๆมันๆแบบนี้เลยนะครับมีร่องรอยการใช้นิดหน่อยนะฮะจุกอยู่นะพี่นะแต่ว่าก็ตามสภาพนะฮะนี่ฮะ มีจุกนะครับเนาะอ่าแบบนี้เลย นะครับเนื้อเนียนๆนุ่มๆแบบนี้นะฮะ ใครดูชอบจัดได้นะพี่นะเอาสี่ร้อยบาทพอวันนี้นะครับนะจัดไปนะครับชิ้นต่อไปนะครับ พระชัยนะฮะอันนี้เป็นพระชัย อ่าผมดูหน้าแล้วน่าจะเป็นวัดสุทัศน์นะครับเนาะแต่ว่าไม่ทราบปีนะฮะ ส่องให้ดูเนื้อนะครับเนื้อเก่าดีนะพี่นะเนื้อหาเก่าดีใช้ได้เลย อ่ะแบบนี้นะครับเนาะ สี่ร้อยบาทนะฮะเอาสี่ร้อยบาท ชิ้นต่อไปนะครับพระสังกัจจายนะฮะองค์นี้ใหญ่บึ้มเลยนะฮะนี่ฮะ อ้วนสวยมาก นี่ฮะ พระเป็นพระหล่อเก่านะฮะหล่อเก่าสวยมาก อ่ะแบบนี้เลยนะครับ เนื้อหาก็ค่อนข้างดีนะฮะนิ้วทองนิ้วเท้านิ้วมือติดครบนะครับเนาะหน้าพระสวยอูมนะฮะนี่ฮะ อ่ะดูชอบจัดได้พี่เอาสี่ร้อยบาทนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ พระพุทธชินราชนะฮะองค์นี้นะครับเนาะหลัง อกเรานูนนะครับเนาะหลังอกเรานูนนะเป็นครึ่งซีกนะครับนี่ฮะ หลังอกเรานูนอันนี้น่าจะออกวัดสุทัศน์ป่ะฮะ น่าจะใช่นะ นี่ฮะเนื้อหาดีนะพี่นะแห้งๆเลย นี่ครับอ่ะผมส่องให้ดูเนื้อนะนี่ฮะ เนื้อหาดีมาก อ่าดูชอบจัดไปครับผมนะสี่ร้อยบาทนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับองค์นี้นี่ฮะเป็นหลังตาโล่นะครับหลังตาโล่ <coughs> หลังตาโล่ก็ น่าจะยุคนี้อะไรนะวังหน้าป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ยเนื้อหาดีนะครับเนาะแล้วก็มีเม็ดมีมวลสารนะครับเนาะพระด้านหน้านะครับพิมพ์ก็ค่อนข้างดีนะครับเนาะเนี่ยฮะมวลสารดีด้วยนะมีเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ อ่ะดูชอบจัดได้นะครับผมนะสี่ร้อยบาทนะฮะเอาไปพร้อมตลับแบบนี้เลย นะฮะ เออสวยๆนะครับชิ้นต่อไปนะครับ หลวงปู่ทวดนะฮะหลวงปู่ทวดองค์นี้เป็นเนื้อว่านนะครับเนาะเป็นร้อยองค์เนื้อว่านนะฮะ เนี่ยองค์จะค่อนข้างใหญ่หน่อยนะพี่เนาะแต่ว่าสวยนะฮะพระค่อนข้างแห้งสวยเลย นะครับ อ่านี่ฮะผมส่องให้ดูหน้า ได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะอ่ะจัดไปนะครับเนาะเอาสี่ร้อยบาทเหมือนกันนะครับ เออราคาแบบเบาๆนะฮะไปต่อกันแบบสบายๆนะพี่นะเก็บก็ไม่หนักนะครับนะตรงนี้นะฮะชิ้นต่อไปนะครับเนาะพระสมเด็จอีกหนึ่งองค์นะครับนี่ครับ องค์นี้อยากแกะให้ดูหน้านะครับเนาะเดี๋ยวผมแกะให้ดูเนื้อดีกว่า อ่ะแบบนี้แล้วกัน นี่ฮะ เนื้อดีมากพี่พระพระค่อนข้างเนื้อดีเลยนะฮะแล้วก็พิมพ์เนี่ยดูหน้าตาครับ นูนเลยนะพี่นะสวยเลยนะครับ มีคราบมีมวลสารนะฮะครบถ้วน นะครับ อ่ะแบบนี้เลยแล้วกันนะครับดูชอบจัดได้นะพี่นะสี่ร้อยบาทพร้อมตลับนะฮะอ่าให้ไปเลยนะครับชิ้นต่อไปนะครับเนาะยังเป็นสมเด็จอีกหนึ่งองค์องค์นี้นะครับเนาะคือติดหน้าติดตาผมไม่ทราบว่ามายังไงเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเหมาติดมานะเขาคงจะชอบแบบนี้เหมือนกัน <laughs> นะฮะอ่ะนี่ฮะมีหน้ามีตานะครับเนาะแล้วก็เส้นซุ้มม้วนสวยมากนะครับ แล้วเนื้อหา โอเคเลยนะฮะมีเม็ดขาวเม็ดดำเม็ดแดงนะฮะเนี่ย แล้วองค์นี้มีคราบแป้งด้วยเออดูสวยนะพี่นะดูสวยเลยนะครับ อ่ะดูชอบก็จัดนะพี่นะเอาสี่ร้อยบาทนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ อ่าจะเป็นปุโตะบ้างละนะครับเนาะได้ปุโตะมาสี่องค์วันนี้นะครับเนาะองค์นี้เป็นพระปิดตานะฮะปิดตา อ่าณธนะนะครับเนาะ ใช่ไหมฮะอ่ะณธนะนะครับเนาะเป็นพระปิดตาณธนะองค์นี้มีเส้นเกศานะฮะนี่ฮะ อ่ะเนื้อหาก็ดีนะครับพิมพ์ก็โอเคนะครับเนาะนี่ฮะ มือมือติดดีนะครับ อ่าดูชอบจัดได้นะพี่นะสี่ร้อยบาทนะฮะเอาสี่ร้อยบาทพอ นะครับชิ้นต่อไปนะครับองค์นี้ เป็นพิมพ์พระอะไรนะเขาเรียกพระกิบบัวฮะพระกิบบัวหลวงปู่โต๊ะนะครับเนาะเนี่ย เอาไม่ใช่กิบบัวอันนี้อะไรนะพระพิมพ์พระประธานนะฮะที่เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรเนี่ย อ่าเป็นสามเหลี่ยมนะครับเนาะเนี่ยฮะ เป็นเนื้อผงนะพี่นะเป็นเนื้อผงนะครับได้มาพร้อมกรอบแบบนี้เลย นะฮะเนี่ยผมให้ดูหน้า อ่าผงดีนะครับเนาะผงดีคราบดีนะครับเนาะ <coughs> อ่ะดูชอบจัดไปพี่สี่ร้อยบาทนะฮะเออบางๆวันนี้นะครับ ชิ้นต่อไปนะครับเป็น พระกิ่งนะฮะพระกิ่ง พระกิ่ง พระกิ่งที่ไม่ได้อุดกิ่ง <laughs> งงไหมฮะเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหลวงปู่โต๊ะเนาะวัดประดู่นะฮะเนี่ยพระกิ่งแบบนี้ อ่ะผมได้มาแบบนี้ผมขายแบบนี้แล้วกันนะเออผมไม่แน่ใจปีนะฮะเนี่ย แบบนี้นะครับเรามีบัวข้างหน้านะ อ่าไม่ใช่บัวเขาเรียกดอกอะไรนะตรงเนี้ยดอกพิกุลเหรอ อ่าเออก็สวยดีนะฮะ เนี่ย หลวงปู่โต๊ะนะครับ อ่ะดูชอบจัดไปพี่เอาสี่ร้อยบาทนะครับชิ้นต่อไปนะฮะเหรียญนะครับเหรียญพัดยศนะฮะ เหรียญพัดยศหลวงปู่โต๊ะองค์นี้ลงยานะครับเนาะนี่ฮะมีโค้ดต่อตอกอยู่ด้านในนะครับแล้วก็ลงยาทับนะฮะ ยาเป็นเขียวแดงนะค่อนข้างสวยเลย วัดประดู่นะครับเนาะนี่ฮะ อ่ะเหรียญพัดยศนะครับเนาะ สวยๆเลยนะฮะเอาสี่ร้อยบาทพอพี่นะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ พระสมเด็จนะฮะอันนี้เป็นเข่าตุ่มนะครับเนาะเป็นเข่าตุ่มเข่าบ่วงใช่ไหมฮะ เนี่ย อ่ะพิมพ์เข่าตุ่มนะฮะ วัดเกตวัดเกตนะพี่นะสวยๆเลยนี่ครับ เปื่อยๆยังสวยขนาดนี้เลยนะพี่นะผมบอกเลยว่าองค์นี้เด็ดนะฮะ อ่ะจัดไปพี่สี่ร้อยบาทนะครับเนาะ สี่ร้อยบาท อ่า ชิ้นต่อไปนะครับ อันนี้เป็น พระ พระอ่าพระชัยพระกิ่งนะครับเนาะพระชัยหรือว่ากิ่งนี่แหละนะครับวัดวัดดอนนะพี่นะวัดดอนนะ เนี่ย เก่าๆแบบนี้เลย แห้งๆนะพี่นะอ่ะสี่ร้อยบาทพี่นะครับเนาะสี่ร้อยบาทนะฮะพระเพิ่มเติมอย่าลืมนะครับเนาะทักมาคุยกันนะครับชิ้นต่อไปนะครับพระปิดตาหูกระต่ายนะฮะนี่ฮะ สายใต้สายใต้นะครับเนาะ อาจารย์เอียดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อ่ะดูชอบจัดได้นะพี่นะเก่าๆแบบนี้นะครับเนาะ เนื้อหาดีเนื้อสำริดนะครับอ่ะจัดได้พี่สี่ร้อยบาทนะฮะเอาสี่ร้อยบาทวันนี้ไวๆเลยนะฮะอีกหนึ่งชิ้นครับผมนะเนี่ยฮะ องค์นี้สำริดออกเงินเลยนะเนี่ย อ่ะเก่าๆแบบนี้เลยนะครับใครรู้ที่ก็มาจัดแล้วกันนะฮะ เออแบบนี้นะครับเนาะอ่ะสี่ร้อยบาทนะครับเนาะชอบจัดได้นะฮะ ชิ้นต่อไปนะครับ พระลีลานะฮะลีลาข้างขีดนะครับเนาะเป็นลีลาหลวงปู่บุญนะครับนี่ฮะหลังยัน นะเนื้อเป็นผงยานะครับเนื้อผงยา องค์นี้อืมคาบหนาอยู่นะครับ อ่ะดูชอบจัดได้นะฮะ สี่ร้อยบาทนะครับเนาะ ชิ้นต่อไปนะครับ พระปิดตานะครับเนาะอันนี้จะเป็นรายการห้าร้อยบาทละนะฮะนะอันนี้คือได้มาคนละราคาคนละที่นะครับก็ก็จะราคาต่างกันนิดนึงนะครับเนาะอ่ะไม่เป็นไรนะฮะพระปิดตานะครับมีรอยรัดลวดนะฮะเนี่ย เป็นปู่เอี่ยมนะพี่นะองค์นี้นะครับเนาะผมดูเป็นหลวงปู่เอี่ยมเพราะว่าตรงนี้มียันนะฮะ เออ อ่ะดูดีดูชอบจัดไปพี่ นะฮะห้าร้อยบาท นะครับนะเอาห้าร้อยบาท นะฮะชิ้นต่อไปนะครับ เหรียญนะฮะเหรียญนะครับเนาะเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลังยันปีสองหนึ่งนะฮะเหรียญหลังยันปีสองหนึ่งนะครับเนาะมาพร้อมเลี่ยมเก่าแบบนี้นะฮะคลาสสิกเลยนะครับแล้วก็เนี่ยมีจีวรติดมาด้วย นะฮะใครดูชอบจัดไปนะพี่นะเอาห้าร้อยบาทนะครับเนาะเอาห้าร้อยบาท นะฮะ ชิ้นต่อไปนะครับเนาะพระใหม่บ้างนะฮะนี่ครับ เหรียญหลวงปู่ศิลานะฮะอันนี้เหรียญหลวงปู่ศิลานะครับเนาะข้างล่างเป็นภาษาจีนนะฮะ พระใหม่บ้างนะครับเนาะ หกเจ็ดนะครับโค้ดเป็นเลขเก้าเจ็ดห้านะครับเนาะหลังหลังจักนะฮะ อ่านาลายจักนะครับเนาะอาจัดไปนะฮะใครดูชอบนะครับเนาะเอาไปห้าร้อยบาทนะครับเนาะให้ไปพร้อมตลับแบบนี้เลยนะฮะเพิ่งได้มานะอันนี้นะครับชิ้นต่อไปนะครับเนาะนี่ฮะยังเป็นหลวงปู่ศิลาอยู่นะครับเป็นเหรียญเหนือดวงนะฮะ มีคนถามหาอยู่เหมือนกันนะครับเนาะ อ่ะผมจำไม่ได้ว่าใครถามหานะใครเข้ามาเห็นก็ ถามดูแล้วกันพี่นะผมเอาห้าร้อยนะครับเนาะนี่ฮะบางๆเลยนะครับห้าร้อยนะฮะผมให้ดูเหรียญนะครับนี่ฮะ สอรอนะครับเนาะเหรียญสวยมากนะฮะพระใหม่เนาะก็ยังยังถือว่าค่อนข้างคมมากๆเลยนะฮะ เหรียญกรรมการเหนือดวงนะครับเนาะอ่ะจัดไปพี่ห้าร้อยบาทนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับเป็นนี่บ้างฮะเหรียญ เหรียญลูกไข่หลวงปู่ทวดนะครับเนาะอันนี้เป็นจุดไข่ปลานะฮะเป็นจุดไข่ปลานะ เนี่ย เขาเรียกบล็อกอะไรไม่รู้นะพี่นะเก่าดีผมชอบนะ หลวงปู่ทวดนะครับเหรียญอาบาก้านะฮะ อ่าแบบนี้เลยนะฮะ อ่ะใครดูชอบก็จัดแล้วกันนะพี่นะเอาไปห้าร้อยบาทนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ พระหายากครับนี่ฮะ นานๆเจอองค์หนึ่งนะพี่นะแล้วองค์เนี้ยสวยมาก นะครับสภาพโคตรดีฮะสภาพเต็มมากนะนานๆจะเจอสักองค์หนึ่ง เป็นพระ อ่า <coughs> พระสุพรรณยอดโถนะครับเนาะเนื้อชินเงินนะครับนี่ฮะผมให้ดูหน้าที่ผมบอกว่าสภาพดีเพราะว่าหน้าเขาคือแบบเต็มมากครบเลยนะฮะ ตาหูจมูกปากอยู่ครบนะส่วนใหญ่จะเจอคือแบบ ไม่ระเบิดก็จะมีรอยกระเทาะรอยยุบอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วพี่ดูเนื้อ เนื้อโคตรดีเลยฮะ อ่ะ โปรโมชั่นวันนี้นะครับเนาะเอาไปเลยห้าร้อยนะฮะ <laughs> ผมเอาบางๆมากเลยนะฮะแทบจะไม่บวกเลยอ่ะบอกตรงๆนะฮะนี่ฮะเอาไปห้าร้อยนะครับเนาะใครดูชอบจัดไปนะถ้าไม่ชอบเดี๋ยวผมเก็บนะครับเนาะ เพราะผมเล่นสายนี้อยู่แล้ว นะฮะอ่ะดูชอบจัดไปพี่ห้าร้อยบาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับชิ้นสุดท้ายของวันนี้นะฮะเป็นเหรียญหล่ออ่าเหรียญหล่อนะครับเนาะจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมเก่ามากๆนะฮะแล้วก็ดูเนื้อพระแล้วผมบอกเลยว่าว้าวนะฮะสายหลวงพ่อเงินผมว่าอย่าพลาดนะฮะเนี่ย ว้าวเลยนะครับทองเหลืองแห้งแก๊บนะฮะ แล้วก็เขาเรียกอะไรเนี่ยเนี่ยซอกนะสวยมาก นะครับแล้วพี่ดูหลังนะ นี่ฮะเกล็ดกระดีอย่างขึ้นเลยนะพี่นะ อ่ะเก่าๆแบบนี้นะพี่นะจัดไปนะครับเปิดไว้ หนึ่งพัน แล้วกันนะฮะนะ หนึ่งพัน บาทนะครับเนาะชอบเท่าไหร่ทักมาคุยกันนะครับวันนี้จบแล้วนะฮะก็ ชอบชิ้นไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะฮะแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะพี่นะผ่านไลน์แอดนี้เลยนะครับ แอท เก้าสามเจ็ด จี วาย ไอ ซี แอล นะครับหรือโทรสายด่วนนะครับผม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้า นะครับเนาะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยครับผมที่เข้ามารับชมกันสวัสดีครับ